โอ้ค่ะมันมันมันครบสิบห้าปีหนังเรื่องนี้พอดีเลยรู้สึกยังไง
ครับผม
สยามเป็นไงบ้างคะ
บ้างรักแห่งสยาม
ก็ สิบห้า ปีรักแห่งสยามนะครับก็
ค่ะ
เอ่อ ก็ยังไม่อยากเชื่อเลยครับว่ามันเร็วขนาดนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ความทรงเออ
ย้อนกลับไปมันแต่ย้อนกลับไปเห็นตัวเองตอนสิบห้าปีเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
โอ้โฮ ตอนนั้นก็ยังใหม่มาก ๆ แล้วก็ยังเรียนอยู่ มหก อยู่เลยครับแล้วก็
เออ
เอ่อ ช่วงนั้นก็แบบโปร จำได้ว่าออกโพรโมตหนังเยอะมากครับ แล้วก็แบบไปตามมหาลัย อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยลืมครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกของเราเลยที่ทำให้ทุกคนรู้จักเรา
เออเป็นหนังแจ้งเกิดเลย
หนังแจ้งเกิดเราเลย
ความทรงจำมาริโอตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ความทรงจำมัน มันตื่นเต้นไปหมดอะครับ มันเหมือนมัน
ค่ะ
มัน มันเพิ่งใหม่ ๆ อยู่ แล้วก็ไม่เคยเจอ
ค่ะ
ไม่เคยเข้ามาในวงการ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็งานก็เข้ามา โอ้โฮ เยอะมาก คนก็เริ่มรู้จัก แต่ก่อนเดินไปตลาดไม่ค่อยมีใครทัก เดี๋ยวนี้ก็เริ่มรู้จักกันขึ้น
เออจากเรื่องนี้
เออหนังหนังเรื่องนี้มันจุดกระแส แอล จี บี ที ด้วยมันตื่นตัวแล้วมันก็ดังไกลไปถึงต่างประเทศด้วยโอ้โอ้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้โฮ รู้สึกตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันครับ แล้วก็แบบไม่ ไม่คาดคิดว่าจะดังไปแบบในเอเชีย ที่จีน
ค่ะ
ที่ฟิลิปปินส์
ค่ะ
ที่เวียดนาม ที่กัมพูชา หลายที่เลยอะครับ ก็ ก็รู้สึกว่าแบบ แบบไม่คาดคิดครับว่ามันจะไปถึงขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกของโอ้ต่อสยามสแควร์ณตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
คือผมอะเป็นเด็กที่อยู่ใกล้ ๆ สยามอยู่แล้ว แล้วก็เสาร์อาทิตย์อะผมก็ต้องไปสยามครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูของหรือว่าไปหาเรื่องเสียตังค์ แล้วก็ไปเจอเพื่อน ไปเรียนพิเศษ
ค่ะ
อืม
โอ้โฮ มันชีวิตมันอยู่ตรงนั้นเยอะครับ แล้วพอได้มาถ่ายเรื่องเนี้ยก็
ค่ะ
ก็ใจหายเหมือนกัน เพราะว่าพอถ่ายเสร็จอะสยามก็เปลี่ยนโฉมไปแล้วไม่เหมือนเดิมที่เราเคยไปถ่าย
อืม
แล้วก็ที่เราเดินเล่นตั้งแต่เด็ก
ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันสยามก็เปลี่ยนไปมากๆเลยนะ
ตอนนี้เปลี่ยนไปมากเลยครับ นึกว่า
อืม
โอ้โฮ นึกว่าอยู่เมืองนอก
เออ
เออ แล้วก็ ก็ แต่ก็ดีใจครับ มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง แต่ก็ยังไงเราเดินเราก็ยังคิดถึงบรรยากาศเก่า ๆ ตอนที่เราเคย
เซ็นเตอร์พอยต์
เด็ก ๆตอนที่เรายังวัยละอ่อนกว่านี้
อยากเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในกทมอีกไหมคะโอ้
โอ้ ก็ดีใจนะครับที่ตอนนี้เขากำลังจะมีการดูหนังกลางแปลง มันก็เป็นการแบบเหมือนเราได้ย้อนวัยด้วย
อา
เพราะว่าโอ้ได้ข่าวบางทีเด็กยุคใหม่ยังไม่รู้จักเลยครับว่าหนังกลางแปลงเป็นยังไง
เออ
โอ้โชคดีที่อยู่ในยุคที่แบบแถวบ้านมีหนังกลางแปลงเงี้ยก็ไปนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลย
ค่ะ
เห็นว่าหนัง
มันก็เป็นบรรยากาศที่โอ้ว่ามันสนุกดี แล้วก็ได้ ได้ ได้ทำอะไรร่วมร่วมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างรักแห่งสยามเองก็จะได้เข้าฉายในในโปรแกรมของหนังกลางแปลงด้วย
ครับ
น่าจะปลายเดือน
ก็รักแห่งก็จะมาฉายในโปรแกรมปลายเดือนนี้จะฉายที่สยามสแควร์ด้วยครับ ซึ่ง
ค่ะ
พิเศษมากๆที่ ที่แบบได้ไปฉายที่ ที่ที่ถ่ายหนังเลยอะไรเงี้ยครับ
อา รู้สึกยังไงที่ท่านชัชชาติบอกว่าชอบหนังเรื่องนี้มากค่ะท่านบอก
ว่าคือว่าชื่นชอบเป็นพิเศษ
ท่านผู้ว่า
ค่ะ
โอ้ได้ข่าวมาว่าท่านผู้ว่าก็บอกว่าชอบหนังเรื่องรักแห่ง่สยาม
ชมมา ใช
โอ้ก็ดีใจครับ
ค่ะ
ภูมิใจที่แบบว่าเรา เอ่อ ท่านชอบหนังเราอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีอะไรแหละขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ๆ
ค่ะโอ้